และท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อสักครู่ที่บอกเดี๋ยวจะลืม น้องไบร์ทเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเครือข่ายมือถือ เขาก็บอกจุดไหนที่มีปัญหาเขาจะลองแก้ให้ดู น้องไบร์ทบอกจุดแรกคือห้องน้ำบนตึก โทษ จะเข้าไปทดสอบอะไรในห้องน้ำ
ไม่เวลาเราพูดโทรศัพท์ไงคะเราเดินไปแล้วเราเดินไปด้วยแล้วก็ไปพูดด้วยถึงก็ไปในห้องน้ำแล้วมันจะตัดตลอดเลยอะค่ะแต่ตอนนี้หายดีแล้วนะคะ
บอกเขาก็แก้ได้ใช่ไหม
บอกแล้วค่ะใช่ก็แก้เรียบร้อยตอนนี้สัญญาณดีสัญญาณแรงนี่เห็นไหม 5G มี4ขีดนะคะ
ผมรู้ว่าเป็นเพราะอะไร สมัยก่อนเนี่ยทุกเช้า พี่ต้องลุกจากที่นอนลงไปข้างล่างไปหยิบหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ที่เขาเอามาส่งหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วมาอ่านในห้องน้ำ อันนี้เป็นวิถี
อืม
เพราะถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์จะถ่ายไม่ดี
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ายุคนี้สมัยนี้มันก็คือโทรศัพท์
ก็เข้าห้องน้ำไปพร้อมกับมือถือแหละ
สารภาพมาเถอะไม่ใช่เรื่องสายหลุดจะโทรใครตีสาม เข้าไปอ่าน
ดูข่าวด้วยแล้วก็โทรศัพท์ด้วยอันนี้คือมันหลุดตลอดไงคะไม่ใช่ตอนตีสาม
เน็ตใช้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ถ้าเป็นโทรศัพท์อะ
เมื่อก่อน
เมื่อกี้โทรไปพูดยังได้อยู่เลยค่ะ
นี่เห็นไหม
<laughs>
เห็นไหม ค่อยๆไล่กัน น้องไบร์ทว่าพี่ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย
ไม่ว่าเลยค่ะ
ใช่ไหม
ทุกคนเข้าห้องน้ำก็เอามือถือเข้าไปด้วยใช่ไหมพี่หงก็เอาเข้าพี่อาร์มเอาเข้า
เอาเข้าอ่ะ ฮะ
<laughs> พี่หงเอา iPad เข้าไปเลย
เอาค่อยๆไล่กันไป